แล้วค่ะ มากินกันเลย จะอร่อยไหม หมกหน่อไม้นะคะ อืม
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ทุกคนนะคะ วันนี้มิ้นน้อยอร่อยดีจะมาทำห่อหมกหน่อไม้นะคะ ก่อนจะไปทำห่อหมกหน่อไม้เรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง อันนี้นะคะ หั่นแล้วเรียบร้อย กระชายค่ะ กระชาย กระชายนะคะ ตะไคร้ค่ะ พริกแดงจินดานะคะ พริกแห้งก็ได้นะคะ อันนี้เราไม่มีพริกแห้งเราก็เลยต้องเอาพริกอันนี้แทน แล้วก็มีอันนี้นะคะ หอมแดง กระเทียม แล้วก็ใบมะกรูด ใบมะกรูดขออนุญาตหั่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะตำยาก ไปตำกันเลยนะคะ ไปดูตอนที่มันตำโขลกเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะโขลกได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้หนูเอาพริกพริกแกงเผ็ดใต้ใส่ไปหน่อยนึงนะคะ ให้มันเผ็ดๆให้มันมีสีแดงๆหน่อยนะคะ ต้องใช้เวลาตำค่ะ เพราะว่าเราไม่มีครก เราไม่มีครกแบบครกหินนะคะเนาะนี่นั่งตำประมาณ ประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะจะแหลกขนาดนี้ นี่ค่ะเนาะ นี่ แล้วอย่าลืมใส่เกลือไปด้วยนะคะ ใส่เกลือไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือเพื่อความนัว นี่ค่ะ ใส่ไปเลย เราเราไม่ค่อยจะเน้นใส่น้ำปลานะคะ ใส่เกลือ นี่ ตำไปอีกรอบหน่อยนึง เสร็จแล้วค่ะ
เข้ามานั่ง เข้ามานี่หน่อไม้กันเนาะจ้ะเนาะ ภาษาอีสานเขาเอิ่นเคียนก่อนนะเนาะ ภาษาไทย เขาก็เรียกขูด ขูดหน่อไม้ก่อนนะคะ ขูดให้มันเป็นเส้นๆอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเส้นเส้นๆเผื่อเวลาเราหมกห่อหมกนะคะ มันจะได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะ ทำเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆ อันนี้ว่าเข็มนะคะ เข็มหรือตะปูก็ได้ค่ะ หรือที่เขาเอาไว้ขูดหน่อไม้ก็ได้นะคะ เอาไปเคี่ยนหน่อไม้จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เป็นตะปูน้อยๆก็ได้ เขาเจ้าที่เขาเจ้าตอกใส่ไม้สามอันสี่อันจะมันจังเร็ว อันนี้ อันนี้หนูบ่มีเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยเอาเข็ม นี่นะ เฮ็ด เฮ็ดแบบซี่เลยนะเนาะ เฮ็ดไปจนหมดแล้วจ้ะเนาะ ไปเบิ่งจนว่า ไปเบิ่งตอนเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเสร็จแล้วเราก็สิไปห่อหมก มื้อนี้ห่อหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หน่อไม้เสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้นี่ เคี่ยนหน่อไม้เสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้เราก็มาตัด เพราะว่ามันยาวเกินเนาะจ้ะเนาะ เวลาเรากินมันสิติด มันสิติดคอเนาะค่ะเนาะ ตัดให้มันเป็นแบบ พอเรากินง่ายๆเนี่ยจ้ะเนาะ ตัดตัดตัดแล้วแล้วเราก็เอาไปล้าง ล้างน้ำอีกล้าง ล้างน้ำอีกหนึ่งน้ำนะคะ เพื่อ เพื่อให้ยางในหน่อไม้มันออก เพื่อ แล้วก็ไปต้มอีกรอบนึงนะคะ ให้มัน ไอ้ที่มันขมๆในหน่อไม้มันจะได้จืดๆนะคะ ตัดอย่างนี้นะคะ ตัด เราขูดหน่อไม้เสร็จแล้วเราก็มาตัดอย่างนี้นะคะ แล้วเราไปห่อหมกจะได้กินง่ายๆนะคะ เนี่ย ตัดออก ตัดอย่างนี้นะคะ ตาม ตามที่เรา ตามที่เราถนัดนะคะ เราถนัดแบบไหนเราก็เอาแบบนั้นนะคะ นี่ค่ะ ตัดแบบนี้เราเราเอาไปล้าง ล้าง ล้างน้ำเกลือหรือล้างน้ำเปล่าก็ได้นะคะ แล้วก็ไปต้ม ต้มน้ำหนึ่งแล้วก็เอาไปห่อเลยนะคะ ไปดูตอนห่อเลยนะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้ว เนี่ยเอาไปล้างน้ำไปเลยค่ะ มาจ้า มาเบิ่งส่วนผสมกันเนาะจ้ะเนาะว่ามีอย่างแน่ หน่อไม้นะคะ หน่อไม้เขียนเมื่อกี้นะคะ อันนี้น้ำยะนางนะคะ อันนี้พริกที่โขลกไว้นะคะ ข่าตะเคียมกระเทียมไม่มีข่านะคะ กระเทียมพริกไทยใบมะกรูดที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็หมูนะคะ หมูสามชั้น น้ำปลาร้าค่ะ ผงนัว ผงชูรสค่ะ แล้วก็รสดีค่ะ คนอนะคะ คนอ อันนี้แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียวสองช้อนโต๊ะนะคะ อย่างละสองช้อนโต๊ะผสมกันนะคะ อันนี้ใบแมงลักนะคะ เอาไว้นี้ อันนี้ก็คือใบยอนะคะ ใบยอเอาไว้รองใบตองเพื่อความอร่อยและความนัวนะคะ ทีนี้แล้วก็ทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ มีลูกโดดด้วยนะคะ นี่แถมลูกโดดด้วย พริกขี้หนูพ่อเป็นคนชอบพริกขี้หนู เอานี่ใส่ก่อนนะคะ ยะนางนะคะเนี่ยยะนาง ใส่ไปก่อนนิดนึงนะคะ อย่าอย่าใส่หมดนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ทุกอย่างนะคะ ผสมลงไปเลย เอาตามมีตามเกิดพี่น้องเลยอ่ะ เนี่ยจ้ะพริก สิโพดโพบักแตงโมเลยพ่อแม่พี่น้องเลย น้ำปลาร้าหนึ่งถ้วยตวง ใส่ไปหน่อยนึงก่อนนะจ๊ะเนาะถ้ามันเข้มเพื่อมันเข้ม ใส่ไปนิดนึงก่อนนะคะ ประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ ผงนัวนะคะนี่ ผงชูรสค่ะ ใส่หน่อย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 ใส่หลายใส่หลายจะเนาะ อันนี้ก็รสดีค่ะ ใส่ให้หมดเลย สั่นๆเลยจ้ะ <laughs> ภาพสั่นเลยจ้ะ นี่จ้ะแป้งข้าวเจ้าแป้งข้าวเหนียว อย่างละสองช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ขยำขยำเลยนะคะ ขยำเสร็จแล้วก็ใส่หมูนะคะ นี่นะคะ ขยำขยำ เดี๋ยวหนูขอขยำให้มันเสร็จก่อนนะคะ ขยำไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ใบแมงลัก แล้วก็ใส่หมูลงไป แล้วก็ชิมรสนะคะ ดูว่าเออมันเค็มมันอะไรไหม ถ้ามันขาดอะไรก็เราก็เติมได้นะคะ ไปดูตอนที่เราห่อตอนสุกกันเลยนะคะ มาจ้ะวันนี้ ห่อสุดท้าย ห่อไอ้เบิ้งห่อมันได้จากห่อเนาะจ้ะเนาะ ใส่ใบยอไปก่อนนะคะ ใส่ใบยอแล้วก็อันนี้เลย ราดลงไปนะคะนี่ อืม อร่อยนัว ได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด แปดนะคะ ได้แปดห่อ ได้แปดห่อ โอ้ยห่อ ห่ออย่างนี้นะคะ เอาตามที่เราถนัดนี่นะคะ สวยก็สวยไม่สวยไม่เป็นไรค่ะ ขอให้แซ่บไปก่อน นี่นะคะ ใบตองเราก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนมาห่อเช็ด ถ้าใคร ถ้าใครมีอันนี้ก็ตากแดด ไม่มีแดดก็เอาเตาแก๊สเรานี่แหละค่ะ รุนเลย อันนี้นะคะ ห่ออย่างนี้นะคะ นี่ โอ้สุกแล้วจ้าพี่น้อง สุกแล้วค่ะ ไปกินกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ แปดห่อสุกแล้วค่ะ ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ปิดแก๊สเลยค่ะทีนี้ ไปกินรวดกราบสวัสดีงามจ้าพ่อแม่พี่น้องปองปายเมื่อสุขุมทุกคน มาละจ้า มิ้นน้อยอร่อยดี มื้อนี้นำเสนอเมนู หมกหน่อไม้ใส่หมู กินกันเลยค่ะเนาะ แย่เรียนได้ซื้อแล้วจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวเฮาเนี่ย ข้าวเหนียวนะคะเนี่ยข้าวเหนียว ผสมข้าวกำเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือแหนมหมูนะคะนี่ กินเลยจ้ะ แหนมหมูห่อละสิบบาทมาแล้วจ้ะมากินข้าวนี่แหละหมกหน่อไม้เห็ดบังหัน อร่อยนัว อร่อยแท้แน่นอน มื้อนี่แหละจะนอนเพราะว่ากินข้าวเหนียว ขออนุญาตนะคะ อืมเข้มหน่อยหนึ่งจ้ะ ทั้งปลาแดกเฮียใส่ ขนาดไม่ได้ใส่น้ำปลา สำหรับคนกินเค็ม ได้อยู่จ้ะก่อนกินล้างมือทำความสะอาดก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดอืมน้ำหมูจิบปากใหญ่ครับพี่น้องอืมแซ่บความกับแกล้มย่างดี ผู้ใดอยาก อยากกินอยากซิมก็ติดต่อมิ้นน้อยอร่อยดีมาเลยจ้ะเนาะส่งไปหาซิม ค่าส่งห้าสิบบาท โอ้ข้าวเหนียวเหนียวอีหลี อืม เขาเจ้ากิน โอ้ยพี่น้องแซ่บ แซ่บอีหลี ใบย่อเนาะจ้ะเนาะ กินเลยจ้ะกินเลย อืม แซ่บ เผ็ดบ่เลย ธรรมชาติของนี่จ้ะ คลิปหน้าเทศยังสู้กิน ติดตามตอนต่อไปนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้เฮากับ นี่แหละจ้ะ กินเลย อืม จะแปดห่อ ก็สิได้เอาไป ให้ป้าๆแถวนี้แหละซิมเบิ่งจ้ะ ผู้ละห่อ กินผู้เดียวก็สิบ่เบิด มาจ้ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตาม กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้นำแหน่เด้อจ้ะเนาะ อืม ช่องน้องใหม่อาจสิ ผิดพลาดประการใดขออภัยณมื้อนี้ มื้อหน้าคลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า
ขอบคุณที่ติดตามและอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ ติดติดตามดูคลิปหน้าว่าจะทำอะไรดีค่ะ